ต่อจากนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราจะเริ่มทำธีมกันแล้ว ตอนนี้เราเรียกธีมเรียบร้อยแล้วนะครับ มาอยู่ที่โฟลเดอร์ของ First Angular ของเรา นะฮะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องเพิ่ม Angular เข้าไป แต่ทีนี้ในเวลาการทำ ธีมนะครับ การทำไฟล์ต่างๆอะไรแล้วแต่เนี่ย เราควรจะ ทำออกเป็นขั้นตอนขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนนี้เพื่อที่อะไร เพื่อที่มันเกิด error เนี่ย เราได้ย้อนกลับมาได้ ในนี้ครับผมจะใช้ในส่วนของ Git เข้ามานะครับ ในส่วนของ Git เข้ามาเราใช้ Software ที่ชื่อว่า Bitbucket Source Tree ครับผม เป็น โอเค พิมพ์ผิดนิดหนึ่งนะครับ เป็นแอปของ ตัว Bitbucket นะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มขึ้นมานะฮะ Add create local repo แล้วกัน Word htdoc นะครับ Angular content ครับเอาตัวตรงธีมตรงนี้เลย โอเค เรากำลัง create อยู่นะครับ ได้แล้วตรงนี้โค้ดของเราก็จะขึ้นว่า เราจะเริ่มทำการใช้ Git กันเลย เพื่ออะไร เพื่อเวลาแก้ไขไฟล์นะฮะ จะได้มีหลักฐานการแก้ไข แล้วก็เราสามารถย้อนกลับมาได้ถ้าเราแก้ไขไฟล์ผิด จากนั้นนะครับ สิ่งที่เราจะต้องลงก็คือว่าเราต้องลงในส่วนของที่เรียกว่า Angular นั่นแหละ แม่นึกชื่อต่างๆนะฮะ ย้ายไปลง Angular กันเลยดีกว่าครับ ถ้าเป็น Mac นะครับ cd ง่ายหน่อยแล้วก็ลากตรงนี้มาวางนะครับ บวกเพิ่มนะการจะได้เห็นกันชัดๆ พิมพ์ cd แล้วก็ลากโฟลเดอร์มาวางนะครับ ของ Mac ก็จะขึ้นเป็น ชื่อโฟลเดอร์มาให้เลย จากนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องทำ ลงตัว Angular กัน ง่ายๆก็คือใช้คำสั่งของ Bower นะครับ Bower จะเป็นตัว นักทำเว็บทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักแล้ว มันเป็นตัวที่ไว้ ช่วยให้เรา install แพ็กเกจต่างๆได้ง่ายขึ้น เราก็ไม่ต้องไปอยากลง jQuery ก็ไม่ต้องไปหาดาวน์โหลด jQuery อยากลง Angular ก็ไม่ต้องไปหาดาวน์โหลด Angular นะครับ แค่พิมพ์ไปเดี๋ยวมันจะไป ดาวน์โหลดให้เราเอง ครับ วิธีการพิมพ์ก็คือพิมพ์ bower install นะครับ Angular เขาก็จะคิดแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะไปดึงข้อมูลจากบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาให้เรา พร้อมกับสิ่งที่มันต้องการ เช่น Angular ต้องการ library นี้ก็จะไปดึงมาเชื่อมให้เราด้วยครับผม ตรงนี้รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อยเราก็จะมีโฟลเดอร์ในส่วนของชื่อว่า Bower Component นะครับ ตัดมาตรงนี้ Bower Component นะฮะ ก็จะมีโฟลเดอร์เห็นไหมมีเราลง Angular ไปก็จะมี Angular เพิ่มขึ้นมา แล้วเขาก็จะมีไฟล์ต่างๆของเขานะครับ เข้ามาด้วย ยังไม่จบยังไม่จบนะครับ install Angular เสร็จแล้ว ให้เราลงอีกตัวนะครับ ชื่อว่า Angular Root เพื่อที่จะไว้ใช้จัดการนะครับ การทำงานของ WordPress รอสักครู่หนึ่งนะครับ ระหว่างนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาลองดู เอ๊ะ ตอนนี้เรามี Angular แล้วก็ Angular Root เรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้วิธีการจะเชื่อมไฟล์นะครับ วิธีการจะเชื่อมไฟล์ของเอาตัว Angular เนี่ยเข้ามาใส่ตัว WordPress Theme เนี่ย เราต้องเชื่อมโดยใช้ส่วนที่เป็นมันสมองนะครับ ใครที่เคยเรียนคอร์สกับผมน่าจะเคยคุ้นเคยกับคำนี้ดี ส่วนที่เป็นมันสมองของเรานะครับ เราต้องสร้างขึ้นมาก่อน ตรงนี้นะครับ ชื่อไฟล์ว่าฟังก์ชันมี s ด้วยนะครับ .php ไฟล์ฟังก์ชันตรงนี้จะเป็นส่วนมันสมองทุกหน้าจะต้องเรียกใช้ เราเปิดแท็ก php ไว้ก่อนเลยครับ ไฟล์ฟังก์ชันจำเป็นต้องมีปิดแท็กไหม ไม่ต้องมีดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าปิดแท็กแล้วเราไปเติมเผลอไปเติมอักษรข้างหลังเนี่ย มันจะเกิดการ error ขึ้นนะครับ ซึ่งตัวอักษรข้างหลังเนี่ยอาจจะเป็น space enter หรือเป็น space bar ได้ ตรงนี้ก็นับเป็นตัวอักษรเหมือนกันนะครับ และ PHP เขาก็จะงงว่า อ้าวทำไมไฟล์มันสมองถึงแสดงผลตรงนี้ได้ มันก็จะ error เพราะงั้นลบไปดีกว่าครับ ตรงนี้นะครับเราจะทำการเพิ่ม Angular เข้าไป สร้างฟังก์ชันของเราก่อนนะครับ เวลาสร้างฟังก์ชันนะครับ ตรงชื่อตรงนี้ควรจะเป็นชื่อเล่นของเรานะครับ หรือว่าเป็นชื่อที่เราใช้ในโปรเจกต์เดียว เพราะจะได้ไม่ชนกับคนอื่นครับ จากนั้นเราทำการ add Angular เข้าไปครับผมตัวแปรแรกนะครับ จะเป็นชื่อของสคริปต์ที่เราจะใส่ ซึ่งใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ จากนั้นตัวแปรที่2เนี่ยคือสถานที่ที่ไฟล์อยู่ เรารู้ว่าไฟล์นี้อยู่ในธีมของเรานะครับ แล้วเข้าไปที่ Bower Component แล้วก็ Angular อีกที 3 ชั้นนะฮะ เพราะงั้นเราต้องไปที่ที่ธีมเราอยู่ก่อนครับผม โดยการตรงนี้นะครับ พิมพ์ไปเป็นด้วยใช้เรียกฟังก์ชันของ WordPress เข้ามาช่วยในการหาสถานที่ที่ธีมอยู่ครับ Get style sheet directory URI นะครับ ตามด้วย slash ตามชื่อก่อนนะครับ bower component ตรงนี้อย่าพิมพ์เองนะครับ พยายามมา copy ชื่อของเขาไป slash จำชื่อไม่ได้แล้ว bower แล้วก็ angular นะครับ slash อีกทีหนึ่ง เอาเป็น angular.min แล้วกัน ไฟล์จะได้เล็กๆ เว็บจะได้โหลดเร็วๆนะครับ ตัวนี้ต้องการ require จบแล้วในบรรทัดแรกนะครับ จากนั้นเราต้องมาต่อในตัวที่ 2 ของเรากันนะครับ คล้ายๆกันเลย Angular root จำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ ขอดูอีกครั้งหนึ่ง angular root min js โอเคครับ สร้างฟังก์ชันเรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้ฟังก์ชันของเราจะยังไม่ทำงานนะฮะ จนกว่าจะมีคนเรียกใช้ เพราะงั้นเราต้องมีการเรียกใช้ก่อน โดยการบอกว่า โอเค WordPress พอเอ็งโหลดนะ เอ็งเรียกฟังก์ชันค่าไปด้วยนะครับ add action wp นะครับ ขอโทษทีครับ มันสับสนกันในตัวของ Sublime นะครับ เราจะทำแต่เมื่อมีการเรียกใช้ WordPress นะครับ มีการเรียกใช้ action ที่ชื่อว่า wp enqueue script ซึ่งเมื่อไหร่ที่มีการเรียกเว็บและมีการ enqueue script คือเอาสคริปต์เข้าไปเนี่ย มันก็จะเรียกฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชันนี้พอมี enqueue script ชื่อตรงนี้ให้เรียกฟังก์ชันไหน เรียกฟังก์ชันเรานั่นเองครับ เรียบร้อยแล้วตรงนี้ ต่อจากนั้นนะครับ ต่อจากนั้น ในไฟล์ของเรา ลองไป refresh ดูเกิดอะไรขึ้นไหม ขอโทษทีครับ ลอง refresh ดูนะครับ เกิดอะไรขึ้นไหม แน่นอนที่สุดมันไม่เกิดอะไรขึ้นแน่นอน เพราะเรายังไม่ได้มีการเรียกใช้เลยนะฮะ เพราะงั้นในส่วนของ HTML ของเรานะครับ จะต้องมีการเพิ่มเติมนิดหนึ่ง จากเดิมมาแสดงผลแบบนี้นะฮะ เปลี่ยนใหม่ทำให้เป็น HTML5 ก่อนดีกว่า ตอนนี้ยังเป็นเวอร์ชันอะไรไม่รู้ แต่ถ้าเราเติมตามเนี้ย มันจะเป็น HTML5 ทันทีนะครับ พิมพ์คำว่า doctype ลงไป doctype HTML นะครับ จะมีเติมส่วนของ head จะได้สวยๆนะครับ แล้วก็ในส่วน head ก็จะมี title นะครับ Angular with WordPress แล้วกัน ในส่วนนี้นะครับมันก็จะเหมือนกับ HTML ปกติทั่วไปนะ body แล้วก็เป็น working เปลี่ยนคำหน่อยแล้วกันนะครับ จะได้รู้ว่ามันเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวเราจะมาใส่ตรง title เข้าไปด้วยนะครับ ทีนี้ใน WordPress นะครับสิ่งที่เราควรจะใส่ก็คือว่าตรงนี้ในการที่จะดูดสคริปต์ต่างๆ ปลั๊กอินต่างๆมานะครับ จะต้องมีการเจาะช่องให้ WordPress ด้วย ตรงนี้เราก็สามารถเจาะช่องด้วยการนะครับ พิมพ์ฟังก์ชันง่ายๆของมันครับ ฟังก์ชันนี้ชื่อว่า wp head นะครับ พร้อมกับข้างล่างนะครับ ไว้ก่อนปิด head นะครับ ตรงก่อนปิด body เราก็จะมีเหมือนกันนะครับ มี head แล้วก็ต้องมี footer เพราะอะไร เพราะบางปลั๊กอินนะครับ เขาก็นิยมที่จะใส่ไว้ข้างล่าง ตรงนี้เราก็มีคอนเทนต์ในส่วนของเรานะครับ แล้วก็มี body ตรงนี้ของเรา ลองเซฟดูก่อน เซฟแล้วลองรันดูนะครับ มาแล้ว ถ้าเราใส่ head แล้ว footer เนี่ย โค้ดตรงนี้ โค้ดของเราจริงๆมันสั้นมากเลยนะฮะ แต่ถ้าเรามาดู view page source ตรงนี้ จะเห็นว่า เฮ้ย พวกนี้มาจากไหนกัน นั่นก็เป็นมาจากที่ WordPress เขาแทรกขึ้นมาตรงนี้แหละครับ เราเจาะช่องให้เขาแทรกเนี่ยฮะ พวกตัวยาวเนี่ยเราไม่เคยเห็นเลย แต่มันเข้ามาได้เพราะ WordPress เขาแทรกเข้ามาให้ ลองดูอีกที ถ้า copy นะครับ เอา WP footer ออก WP head ออก refresh ดู โค้ดมันก็สั้นแค่นี้เอง แต่พอเราใส่ head ไปนะครับ โค้ดตรงนี้มันก็จะมีการแทรกส่วนของ head ขึ้นมาให้ด้านบน แล้วก็มีการแทรกโค้ดบางส่วนนะครับของ WordPress ในส่วนของ footer เข้ามาด้านล่างด้วย เมื่อเรา uncomment ตรงนี้ออกนะฮะ เดี๋ยวต่อไปในตอนต่อไปเราจะเริ่มลองใช้การเรียกใช้ Angular กันเข้ามาครับผม